เมื่อก่อนอะชอบถามกันเนาะกินข้าวกับอะไรจ๊ะทำไมถึงได้สวยกินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะวันนี้ค่ะกานจะชวนทุกคนมาทำน้ำพริกปลาทูทอดแบบแห้งหรือถ้าบ้านกานเรียกป่นป่นปลาทูเอ่อป่นปลาทูแห้งแต่ป่นอะส่วนมากอะเขาจะใส่น้ำปลาร้ากันแต่วันนี้การไม่ใส่ <laughs> แล้วก็เมื่อก่อนอะพอเวลาแม่การอะจะทำน้ำพริกแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกเผา น้ำพริกปลาถ้าบ้านการอะสมัยก่อนไม่ได้ใช้เตาแก๊สจะใช้เตาอั้งโล่อ่าเตาอั้งโล่ใช้ถ่านใช้ฟืนพอเวลาจะทำเมนูน้ำพริกแบบเนี้ยเขาจะเด็ดหัวหอมพอเช้าขึ้นมาพอการหุงข้าวกับเตาอั้งโล่ค่ะแล้วก็ให้ไปเอาไม้เสือหมอบอะเออรู้จักต้นเสือหมอบไหมอ่า <laughs> ต้นเสือหมอบอ่ะที่มันแห้งๆแล้วก็เอามาทำเป็นเชื้อไฟแล้วตอนนั้นนะหุงข้าวแบบเช็ดน้ำก็เอาน้ำข้าวอ่ะเอาส่วนหัวหัวหน้าหน้านะแบ่งให้น้องเออเอาไปใส่ขวดนมแล้วก็เอาน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปึกใส่แล้วก็ให้เขากินอ่าแทนนมระหว่างมื้อแบบเป็นมื้อว่างแล้วก็ส่วนที่เหลือก็รินใส่กระถางให้หมาอ่าน้องกับหมา <laughs> แบ่งกัน นะคะแล้วพอเวลาก่อไฟปุ๊บใช่ไหมช่วงที่กำลังตั้งหม้อข้าวอยู่อะแม่ก็จะเด็ดหัวหอมหัวกระเทียมอะยัดปิ้วเข้าเตาไป <laughs> พอหม้อข้าวสุกถ่านหม้อนะมาเคี่ยเคี่ยดูอ้าวหัวหอมกับกระเทียมมันก็สุกพอดีนะแต่การจำได้เลยนะว่าหอมกับกระเทียมอะมันจะมีกลิ่นหอมมากเออมันหอมแบบว่ามันหอมชวนกินแล้วเปลือกข้างนอกมันจะมีรอยแบบไม่ไหม้ไม่ไหม้บ้างนะแต่พอแกะเนื้อข้างในแล้วคือมันคือมันน่ากินอ่ะ <laughs> วันนี้มาอีกหนึ่งรูปแบบค่ะแต่รับรองค่ะความหอมอาจจะไม่เท่านะแต่ว่าก็ได้อยู่อ่านะคะเดี๋ยวการมาแบ่งปันกันค่ะวิธีการคั่วหอมกระเทียมแล้วก็พริกค่ะยังไงให้หอมหอมแล้วก็สุกเร็วแล้วก็สุกแบบทั่วถึงสม่ำเสมอกันนะคะค่ะก่อนอื่นนะคะวัตถุดิบที่การใช้ค่ะการก็จะใช้ปลาทูสองตัวค่ะการก็ทอดปลาทูมาเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วการก็แกะเอาแต่เนื้อมาประมาณสองตัวค่ะแบบนี้ค่ะทำทั้งทีเนาะเครื่องแน่นๆจุกๆไปเลยจ้าการชอบใส่หอมแดงเยอะการก็จะใส่หอมแดงหอมแดงไทยอ่ะเนาะหัวเล็กๆอะค่ะสักประมาณสิบหัวสิบห้าหัวได้เลยการก็จะเอามาซอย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 แบบนี้แล้วก็มีกระเทียมไทยค่ะต้องใช้เป็นกระเทียมไทยเนาะอ่าสักประมาณสองช้อนพริกค่ะการใช้เป็นพริกจินดานะสิบเม็ดค่ะอ่าแล้วแต่ความแซ่บอันนี้ค่ะนี่ค่ะวัตถุดิบมีเพียงเท่านี้ค่ะไปค่ะการทอดปลาทูแกะเนื้อเรียบร้อยแล้วอ่าการจะพักในส่วนของปลาทูไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปทำในส่วนของพริกกระเทียมหอมให้สุกนะคะไปค่ะตามไปชมในคลิปได้เลยจ้า ค่ะการก็จะใช้กระทะค่ะคั่วเติมน้ำค่ะนี่ น้ำเติมขนาดไหนไม่ต้องเยอะนี่เอาแค่ประมาณนี้ ต้มให้ในส่วนของทั้งหมดอะค่ะมันสุกก่อน เห็นไหมการที่เราใส่น้ำลงไปก่อนอ่ะ มันจะทำให้ในส่วนของเอ่อหอมแดงกระเทียมพริกอะค่ะ มันมีความสุกกระเทียมไอหัวหอมสุกแล้วนะ สุกใสเหมือนตอนที่ว่ายัดปิ้วใส่เข้าใต้เตาอะ <laughs> นะมันจะสุกแบบใสแบบนี้เลย นี่เราก็จะต้มแป๊บเดียวเอง น้ำมันก็จะระเหิดระเหยออกไปนะ การจะใช้ไฟกลางๆในการต้มเนี่ยให้มันเดือดแบบเนี้ย เนี่ยวิธีการนี้จะทำให้ง่ายขึ้นด้วย แล้วก็รวดเร็วขึ้นด้วยนะ น้ำเริ่มแห้งการปรับไฟลงเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเอาค่ะคั่วจ้า ทีนี้ก็คั่วให้มันเกิดกลิ่นหอม อ้าวน้ำก็ยังหลงเหลืออยู่บ้างนะ จะคั่วให้แห้งแล้วก็ให้มันมีความหอมหอม บางคนก็จะให้เกรียมๆให้ไม่ไหม้หน่อยอย่างเงี้ยมันจะได้มีกลิ่นหอม การก็อ่ะนี่แหละถึงจะหอมของการระดับไหนมาไปไปด้วยกัน <laughs> อยู่เป็นเพื่อนกันอย่าปล่อยให้การร้อนอยู่ในครัวคนเดียว คั่วไปจ้า เอาสีเอากลิ่น แต่ถามว่าทุกอย่างสุกหมดยังทุกอย่างสุกหมดแล้วนะหอมแดงนี่สุกอย่างเห็นได้ชัดเลย นี่ค่ะ คั่วไปคั่วมานะถ้าไฟ กระทะเริ่มเข้มขึ้นการก็จะเบาไฟเป็นไฟอ่อนสุด ค่ะประมาณนี้ พริกก็สักออกแล้วนะนี่ไง ก็จะมีความสุกแล้ว กระเทียมนี่พยายามปอกเปลือกออกเนาะมันจะได้ไม่แข็ง พอเวลากินแล้วมันจะได้ไม่สะดุด พริกอยากจะให้หอมๆก็แยกคั่วก็ได้นะแต่กันเพื่อความรวดเร็วการก็จะคั่วรวมกันไปเลย โอเคค่ะของการคั่วมาสลบสลายประมาณนี้พอแล้วจ้า การจะไม่ให้ไหม้เนาะ เอาจ้าไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปประกอบร่างกันเป็นน้ำพริกปลาทูแบบแห้งกันค่ะ จ้า เตรียมครกมาค่ะเสร็จแล้วการก็จะเอาเครื่องอะค่ะที่การคั่วไว้นะ ใส่ลงไปในครกเลย นี่ไง ทำแบบบ้านๆทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง <laughs> ค่ะตำค่ะ อืมนี่เลยจ้า ตำมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ อืมมันหอมอ่ะอืมมันใส่มันใส่หอมแดงเยอะอ่ะพอเวลานั่นแล้วมันหอมอืมหอมชวนกินข้าวเลยอ่ะหอมหิวตำเครื่องเสร็จแล้วเราก็ตำปลาทูค่ะเอาปลาทูใส่ลงไปเช็คดูอีกทีนึงว่ายังมีก้างอยู่ปะ นี่เราก็หักหักปลาทูลงไปเนาะ ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะทำกับข้าว การล้างหลายรอบจนมือแบบ ขาวอะ <laughs> นี่ทำกับข้าวกินเองเนาะพอเราทำแบบนี้เราก็คิดถึงแม่ ตอนที่แม่ทำให้กินเนาะแม่ก็นั่งดูด้วยความที่ทำให้ลูกกินน่ะเนาะต้องละเมียดละไมกลัวก้างทิ่มคอลูกเออเขาก็จะนั่งแหวกนั่งหาให้คือตรวจทุกชิ้นอะว่าเดี๋ยวก้างทิ่มคอลูก <laughs> เขาบอกงี้ น้ำพริกครกนึงก็ใช้เวลา นานพอสมควรก็ไอตรงขั้นตอนนี้แหละแกะปลาแล้วก็ตรวจดูก้างอ่าค่ะแกะปลาใส่แบบนี้แล้วเราก็โขลกเลยค่ะ เหมือนแล้วเหมือนแม่ทำแล้ว อืมหอมอ่ะ หอมเครื่องเพราะว่าแล้วพอเวลาใส่ปลาทูเข้าไปแล้วหอมอ่ะ แล้วก็ในส่วนของรสชาตินะแม่ก็ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะแยะมากมายก็อาศัยความอร่อยจากปลาทูอืมจะปรุงรสชาติแบบอ่อนๆไม่ได้ปรุงอะไรเยอะแยะมากมายแต่ทำไมทำไมมันกินข้าวแบบว่าไม่รู้จักอิ่มก็ไม่รู้สินะ <laughs> ผักนี่ขนกันมาได้เป็นสวนๆอ่ะนี่เลยค่ะก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวการจะปรุงรสชาติแบบน้อยมากๆอ่ะการชิมดูแลปลาทูมันก็มีความเค็มหน่อยๆอยู่แล้วการก็จะเพิ่มความเค็ม อ่ะอีกนิดนึง เนี่ยน้ำปลาค่ะใส่แค่นี้พอ มันต้องใส่เยอะ บีบมะนาวเนี่ยสักลูกหนึ่ง น้อยๆเอาให้เค็มแบบนัวๆให้รสชาติมันกลมกล่อม เนี่ยสองสองซี่ก็ลูกหนึ่ง ลูกน้อยๆ มะนาวหน้าแรงแต่ราคาไม่น้อยเลยนะ หลังจากนั้นก็โขลกคลุกๆเคล้าๆแล้วก็ชิมรสชาติดูจ้า หอมมากนึกถึงข้าวเหนียวนึกถึงผักสดๆนะจัดมาเลยจ้าข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะบอกเลยค่ะเมนูนี้กินข้าวไม่รู้จักอิ่มตามที่แม่บอกจริงๆนะไปค่ะจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้าน้ำพริกปลาทูแห้งหรือป่นปลาทูแห้งแบบหอมๆฉบับบ้านๆค่ะบอกเลยค่ะเมนูนี้กินข้าวไม่รู้จักอิ่มจริงๆนะได้ทั้งข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวนึ่งหุงร้อนๆก็ได้ค่ะเข้ากันเข้ากันลงตัวเลยค่ะนี่เลยแล้วก็น้ำพริกนะมีความหอมแล้วก็มีความละมุนอ่ะเออพูดไปก็กลืนน้ำลายไปนะนี่เลยค่ะ <laughs> หนึ่งจานเบิ่มๆค่ะ